นะพี่จุ๋มขอร้องแหละ
น้ำฝนซ่าซ่า
น้ำฝนซ่าซ่า พูดว่า น้ำฝน ที่ พูดว่า
น้ำฝนเตะเลย
ฝนสู้ฝนสู้แล้วบอกน้ำฝนน้ำฝนสู้สู้พร้อมกันหนึ่งสองสามน้ำฝน
ซ่า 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 ซ่าซ่าซ่า
ฟัง
น้ำฝนน้ำฝนน้ำฝนเอ้า ไม่โดน น้ำฝนหัวเลยหัวเลย
น้ำฝนเอาหน่อย
น้ำฝน ตาม
น้ำฝนขึ้นเลย
น้ำฝน น้ำฝน
พี่บายบอกเอาจะแข่งแล้วเหรอ บายยังไม่แข่งเลยไม่ใช่เหรอ แข่งคู่สามสองก่อนสองคนไม่มีก่อนแล้วก็ก่อนพี่บาย
น้ำฝนเส้นแม่งโคตรดีอ่ะ พี่นัทแข่งคู่ที่เท่าไหร่ฮะแข่งคู่ที่เท่าไหร่
ห้าสิบหก โดปากแตกไม่เอา
น้ำฝนสู้สู้
น้ำฝนสู้สู้
น้ำฝน
สู้
น้ำฝน
สู้
น้ำฝน
สู้
น้ำฝนน้ำฝนน้ำฝน
สู้สู้
น้ำฝนระวังน้ำฝนน้ำฝน น้ำฝนระวัง
ฝนเต็มเดียว
น้ำฝนเตะหัวเลย
น้ำฝนขึ้นเลย
ฝนขึ้นเลย น้ำฝน
น้ำฝน
น้ำฝนตามอยู่นะ น้ำฝนจะยอมเหรอ
น้ำฝนจะยอม
ยายาเตะดี
น้ำยายาเต็มศูนย์
ฝน น้ำฝน ไม่น่าให้น้ำฝนหลับเลยวะ น้ำฝนน้ำฝนน้ำฝน
อันนี้เดี๋ยวแกถ่ายกล้องให้เขาด้วยนะเวลาเขา
เด็กชายพินโยนะครับเด็กชายพินโยเมืองจันทึก เป็นผู้ร่วมงานที่ดีครับอาจารย์อยู่ไหมครับ เปลี่ยน ประธานเดินทางมาไม่ถึงเราจะทำการแข่งขันต่อไปเรื่อยๆนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับผมจะแจ้งนะครับแจ้งว่า จะเข้าสู่ที่เปิดนะครับ
อะไรอ่ะ
เด็กชายพาพรไข่ชูนะครับ
น้ำฝนสู้ๆนะ ฟอนสู้ฟอนสู้
เปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้ deadline
โอ้ยเฉียว น่าโดนไปแล้ว
ให้แข่งขันอีกสนามละหนึ่งคู่นะครับ ประธานกำลังเดินทางมานะครับเราจะเปลี่ยนสนาม นะครับและให้ นักกีฬาแต่ละสโมสรแต่ละยิมนะครับลงมาเข้าแถวด้านหน้าที่สนาม นะครับแต่ละยิม
น้ำฝน
ถึงแล้ว
น้ำฝนน้ำฝนน้ำฝน
ถึงแล้ว สนามละหนึ่งคู่ สนามละหนึ่งคู่นะ
ฝนอีกสิบแต้มตามทัน
อาจารย์วินัยนะครับสนามซีแข่งขันเสร็จแล้วเบรกเลยนะครับ
น้ำฝนให้โดนน้ำฝนให้โดน
ประกาศนะครับประกาศนะครับ เด็กหญิงสุริมานะครับเหลืองทองจากไทยรัฐยิมนะครับ มาที่โต๊ะเอ้ยมาที่สนามเอหน่อยนะครับ เด็กหญิงสุริมานะครับเหลืองทองครับไทยรัฐยิมครับมาที่สนามเอนะครับ เด็กหญิงสุริมานะครับ มาที่สนามเอหน่อยครับจากไทยรัฐยิมนะครับ
สนามเอเบรกก่อนครับเบรก